ครับสวัสดีครับ ผมพอล 10x นะครับ วันอุดรธานีนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ เกียวโต นะครับเมืองเกียวโตตอนนี้ผมจะรีวิว ในส่วนของโรงแรมนะฮะ ชื่อโรงแรมเดอะ มาชิยะ อิบิซุยะนะครับอยู่ที่เกียวโต นะครับจุดนี้โรงแรมนี้อยู่ค่อนข้างใกล้ จุดที่ช้อปปิ้งนะครับเดินไปประมาณไม่ถึง10 นาทีนะครับ อันนี้เป็นรถบัส นะครับของทัวร์นะครับอันนี้เป็นส่วนด้านหน้าของโรงแรมโรงแรมนี้เนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าเป็นระดับโรงแรมที่เล็กที่คิดคือ เล็กนะฮะแต่ว่า เป็น design hotel เลยทีเดียวนะฮะเริ่มตั้งแต่มีทางเดินนะครับ ทางเดินเนี่ยจะเป็นเหล็กสแตนเลสอย่างดีเลยนะฮะ เพื่อที่จะนะครับให้คนที่เขา ตาบอดเนี่ยหรือว่ากันลื่นไปในตัวด้วยนะครับอันนี้ที่ผมเข้าใจนะฮะอันนี้ดูด้านนอกก่อนนะฮะเราจะเห็นว่ามีตัว เส้นที่เป็นคล้ายๆกับ ติดต่อติดกับรางน้ำฝนเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะ เป็นตัวให้ฝนตกลงมานะครับจะได้ไม่กระเซ็นไป นะครับเรามาดูเรื่อง security เรามาดูเรื่อง security ก่อนนะครับตอนนี้ ประตูออโต้อันนี้ต้องใช้การ์ดเข้านะครับ สำหรับ visitor เขาก็จะมีเรื่องของกล้องที่สกรีนได้ประตูออโต้นะครับเข้ามาดูข้างในนะครับ เป็นพรมนะฮะพรม นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะ design hotel สวยงาม เนี่ยมานั่งรอนะฮะ นี่ก็มีจักรยานให้เช่านะครับ จักรยานให้เช่านะครับ นี่ก็จะระหว่างอาคารก็จะมีสวนนะเป็นสวนญี่ปุ่น
Go on.
สวนญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือช่องระหว่างอาคารนะฮะ เนี่ยจะเป็นอาคารสองหลังติดกันเห็นไหมฮะ ดีไซน์ออกมาได้ลงตัวแล้วก็ใส่พวกต้นไม้เข้าไปเนี่ยนะฮะ ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสวนทำให้รู้สึกว่าอาคารหลังนี้เป็นพื้นที่เดียวกันนะครับ นะดูการตกแต่งเอา สวย มีจักรยานให้เช่านะครับ นี่มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ รู้สึกจะมี 5 ชั้นนะครับ ลักษณะตัวเลขการดีไซน์ นะครับทันสมัย นะห้องต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นทางเดินเข้าไป นะครับ หน้าลิฟต์ก็จะมีไอ้ปุ่มๆนี้อีกแล้ว นะครับ มาดูการดีไซน์ อันนี้คือ layout ของทาง emergency exit นะครับอันนี้การดีไซน์เขาเรียบง่าย สวยงาม แล้วจะมี signage นะครับ signage ชัดเจน ภาษาอังกฤษก็มี แต่ที่ญี่ปุ่นผมชอบคือเขามี signage ให้ คนทั่วโลกเข้าใจได้ว่ามันคืออะไร นะครับ นี่ดูฮะ นะฮะไฟไหม้ปั๊บกดเข้าไปทีนี้ดังลั่นเลย อันนี้เป็นเรื่องของ ตัวที่ฉีดสำหรับ นะครับกรณีที่ไฟไหม้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นช่องระบายอากาศผมว่านะ สองช่องนี้นะครับ อากาศดีครับ อากาศดี นี่ดูดีไซน์สวยนะฮะ นี่เป็นทางขึ้นห้อง ตัวนี้สำหรับกรณีฝนตกแล้วก็ เอาร่มมาเสียบ นะครับ น้ำจะได้ไม่ออก เราไปดูฝั่งนี้จะเป็นห้อง ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นตัวระหว่างอาคาร นะครับ มีห้องรับรองแขก กินชาห้องกินชา จิบชาได้ นะ
อยู่ไหนกัน
ห้องกินชาอ๋อต้องออกทางนู้น
ออกไปแล้ว
อันนี้เป็นห้องสำหรับ จิบชา ห้องด้านหน้าอยู่ทางนู้นครับ อันนี้ได้ นะครับให้คุณผู้ชมมาดูเลย นะฮะดูดีไซน์ดูเรื่องดีไซน์ครับ มาญี่ปุ่นต้องดูดีไซน์ดูคอนเซปต์ดู detail เล็กๆเนี่ยข้างล่างเขามีตัวระบายไอตัวกำจัดกลิ่นด้วยนะฮะ นะครับเรื่องระบบหนีไฟเรื่อง นะครับแสงสว่างนะฮะผมคิดว่าเขาเป็นที่หนึ่งใน เรื่องพวกรายละเอียดพวกนี้นะฮะร่องน้ำแม้กระทั่งร่องน้ำยังดูดี ผู้ชมดูร่องน้ำ นะครับ มองด้านบนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีฉากสีน้ำตาล ฉากสีน้ำตาลนั้นบังสายตานะไม่ให้เห็นไอตัวคอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนของแอร์นะครับแล้วลองดูตัว ท่อนะฮะท่อจะสีเดียวกับตึกเป็นสีเรียบๆเนียนๆ นะครับท่อนี่จะ ลงมาแล้วมีตัวครอบนะฮะมีฐานตัวดำๆครอบ ฐานตัวดำครอบเพื่อไม่กันไม่ให้น้ำมันกระเซ็นออกมานะครับอันนี้เป็น detail นะฮะ เดี๋ยวให้ดู นะครับ อันนี้ออกด้านนอกก็จะมีตัวกันระแนงกันไว้ นะครับใช้สแตนเลสขอบประตูนี่เป็นสแตนเลสเลย สวยงามครับประตูทางเข้าเป็นสแตนเลสสวยงาม
Did you bring the mask?
นะครับ Yeah, I got a mask ask more นะครับอันนี้เป็นบริเวณที่รอนะครับ รอดูเคาน์เตอร์นะฮะให้เน้นดูเคาน์เตอร์
กระเป๋าดำอยู่ไหน
เคาน์เตอร์ดีไซน์ นะครับ ด้านบน นะครับเพื่อความไม่อึดอัดเขาก็ยกฝ้าสูงขึ้นไปแล้วใส่เป็น ไม้แท่งๆ ออกมา ข้างในคนเยอะนะครับ ดูจากด้านนอก ถ่ายเข้าไปทีนึงนะครับ นี่คือเล็กพริกขี้หนูเลย นะครับข้างนอกอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือมีเรื่องของห้องสูบบุหรี่นะครับ ญี่ปุ่นนี่ก็จะจัดเป็นห้องๆไว้เลยนะครับ เหมือนถูก ขังเลยนะฮะตอนสูบบุหรี่นี่นะครับทุกอย่างจะปิดด้วย ระแนง มีแผงกั้น นะครับมีแผงกั้นมีระแนง ด้านหน้าโรงแรมนี่ถนนค่อนข้างแคบนะครับประมาณ 4 เมตร ถนนค่อนข้างแคบ นะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงแค่นี้นะครับเพื่อให้เราได้เห็นภาพ นิดหนึ่งว่าโรงแรมที่ระดับแพงๆเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้แพงสุดอันนี้น่าจะประมาณ4ดาว ยังไม่ถึง5ดาวนะแต่ว่าค่อนข้างเล็ก แต่คุณภาพค่อนข้างดี นะครับเสียอย่างโรงแรมที่ผมรีวิวเนี่ยจาก Service 10x Review เนี่ย ผมให้9คะแนนเสียไป1คะแนนตรงที่ไม่มีอาหารครับ นะฮะเลยต้องไปซื้ออาหารกินกันเอง